อย
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันที่วัดจุฬามณีนะครับ นี้เราก็จะเอารถนะครับจอดไว้ที่วัดลังกานะครับแล้วก็เหมาเรือไปนะครับ300
ขอบคุณครับ
บาทนะครับผมทั้งไปทั้งกลับนะครับผม
ไปไหน
เพราะว่าวันนี้นะครับตอนทางเข้านะครับวัดจุฬามณีเราขับรถผ่านนะครับก็ คนเยอะมากๆเลยนะครับผมก็นั่งเรือไปจะสะดวกกว่าครับ วันนี้ก็ พอออกเรือไปแล้วนะครับแล้วก็ขากลับนะครับพอเราจะกลับเราก็โทรแจ้งพี่คนขับเรือนะครับให้มารับนะครับพี่เขาจะจอดอยู่แถวๆนั้นนะครับผม นี่ครับก็เป็นบรรยากาศสองฝั่งข้างทางนะครับได้ดูกินลมชมวิวนะครับได้ดูต้นไม้ด้วยนะครับก็ บรรยากาศดีนะครับวันที่ไปก็ไม่มีแดดเลยนะครับก็ไม่ร้อนนะครับดีมากๆเลยนะครับผม นั่งเรือก็อย่าลืมใส่ชูชีพด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับวัดจุฬามณีนะครับก็ขึ้นตรงท่าเรือก็ ถึงวัดเลยนะครับ ครับก็เดินไปอีกไม่ไกลนะครับก็ถึงจุดที่ ไหว้สักการะนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะมีจุดให้แก้บนนะครับแล้วก็ มีทำพิธีไหว้ก็ตรงนี้เลยนะครับที่เดียวกันนะครับ
สักการะปู่ด้านหลังเลยนะครับคาถาอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับไหว้ปู่นะจ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นนะครับเรานำนะครับโทรศัพท์หรือกระเป๋าตังค์นะครับมาวน รอบทางด้านขวาของท้าวเวสสุวรรณ3รอบนะครับก็เชื่อว่าเป็นการเรียกทรัพย์นะครับผม ให้กับเรานะครับ ก่อนกลับนะครับเราก็ให้น้องคุณนะครับจับ ลูกปิงปองซะหน่อยนะครับเสี่ยงโชคกันหน่อยนะครับ3ตัวนะครับ3เลขนะ
เอามาให้แม่
อ่ะสามลูกพอแล้วครับ
ครับผม
อีกลูกหนึ่งเอามาให้แม่มีเก็บ
ก็ได้เลขมาตามนี้เลยลูกสุดท้ายจะ
เอาลูกไหนครับ
ช้าหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว ลูกครับก่อนเร็ว
ถูกครับก่อนนะคุณถูกครับก่อนอ่ะใส่คืนไป
สำหรับท่านใดที่จะมาไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับก็แนะนำนะครับให้จอดรถไว้ที่วัดลังกานะครับแล้วก็นั่งเรือมาดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องไป ต่อคิวนะครับเอารถเข้าวัดนะครับซึ่งนานมากๆนะครับคิวจะเยอะหน่อยถ้าเป็นวันหยุดนะครับผมก็ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ